ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่เนาะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาต่อนกอีกมื้อหนึงเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้ออกมาโคกป่าสูง ออกมานาเจ้าของครับมื้อนี้ พูนครับนกผมใส่ไว้พุ่น กำลังเรียกอยู่นี่ครับตุกต่อตุกต่ออยู่นี่ มอเตอร์ไซค์บางอย่างนี่แหละครับบ่ทันได้โดนดอก เพราะว่าออกมาก็ ค่ำเนี่ยแหละครับส่วนที่ไป มื้อนี้เอาพะเนียดใหม่ มาลองเบิ่งครับ ไปรับพะเนียดแล้วก็มาเลยครับ มากับอาจารย์ไงเพิ่นครับ เดี๋ยว ผม ให้เบิ่ง บรรยากาศเนาะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่ทางภาคอีสานเนาะครับ หมาพัดครับหมาพัดนี่ เนี่ยสองสามตัวอยู่นี่ นี่ครับอีกตัวหนึง บรรยากาศครับกับว่า อันนี้ดอกมันขับมามืดค่ำแล้วครับช่วงนี้ มามื้อนี้มาค่ำเนี่ยครับเพราะว่าช่วง ไปเฮ็ดธุระไปอำเภอไปหยังเดียกลับมามันละค่ำก่อนครับ ก็เลย ไก่ตีไก่ตีครับ ไก่ตีลุง นี่ครับ เขาทาดีครับอาจารย์เพิ่นไปใส่ บ่ทันมาอยู่ครับ พูนสิแม่นนกเพิ่น ขันอยู่เพิ่นครับ เอามาถ่ารอลุ้นรอติดตามกันนำกันครับนกผมใส่ไว้ทั้งนี้ครับนี่ ใส่ไว้ต่ำๆดอกครับนกผม มื้อนี้ เป็นจังไดบุ เอาออกมาต่อนกกับพ่อกึมครับนี่มาลุ้นนกเพิ่น ใส่ไว้นี่ครับนี่เด้กำลังคันอยู่นี่ นี่ครับ โอ้ยบ่ปิดกะว่านี่
ว่า
นี่ครับ
หยังสิว่าดิ
อยากให้ฟังใกล้ๆอยู่ดอกครับแต่ว่ามัน กล้องมันมีปัญหาเนาะครับกล้องน้อยมันก็เลยเอาขึ้นติดไปนำบ่ได้ครับ มีนกเขาห่ม มีนกเขาห่มนกพอกึมนะครับ นี่บ่เสียงมันบ่คูนี่ นี่บ่เสียงมันบ่ เอานกป่าตัวนี้คูดีนี่
มันละครู
ว่าตัว เสียงไงไหม โอ้นกป่ามาแล้วครับ นั่นนี่บินมาจับนี่ สองตัว
มาจากกกนั่นแล้ว กกกันไอ้ มันติด
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ติดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วโอ้หมานแท้ครับนกเพิ่นตัวนี้
แม่นบ่
สุดยอดเลยครับ
ตาดีแค่อย่าง
โอ้ย หันใส่หันหน้าไปหาเถียงเขาไอ้ซ้ำแม่นบ่
ทั้งหมด
เฮ้ยเรียบร้อย เอาบ่แม่นให้เตะ เอาเลยคันบ่แม่นนี่ นกตัวนี้ ให้บ่ คันบ่แม่นนี่ คันบ่แม่นหลุดบ่ คือบินออกไปพุ่น
บ่มี นี่
เออนั่นแหละบินลงหั่นละบางอย่างนี่
ยันแล้วบ่ติดพลาด
ว่ามันบ่พลาดแล้วล่ะ
เสียงอยู่
นั่น เห็นบ่ เอ้ยเสียรถน่ะสายตาซับนี่ โอ้หมานแท้ครับ เบิ่งเพิ่นใส่ครับ เบิ่งวิธีใส่การใส่นกสายป่าบ้านเฮาเนาะครับ ของอาจารย์ใหญ่เพิ่นใส่เพิ่นบ่ใส่สูงนี่ครับเบื้องต้นเพิ่นใส่นี่ จากดินขึ้นไปนี่ครับนี่ สายปีนครับ เบิ่ง ให้เบิ่งจะๆเลยครับ สายปีนคนอายุ65ปีนครับรุ่นนี้ สายป่าสายปีนครับเนี่ย ของผมกับบักสองกุ๊ก กำลัง เรียกใช้กันอยู่ครับ นกป่าตัวนี้ คูมวลครับคูมีคารมครับนกป่าตัวนี้ จับอยู่ปลายนั่นครับนั่นตอนแรก ผมเห็นบินว่อยเข้ามาเลยครับ
นี่ก็แล้วประมาณตอนนี้ก็สูง
นั่นแหละครับซ้ำนี่แหละนี่ เบิ้งครับสายปีนของแท้ครับ ปีนให้เบิ้งความ
เอาเลย
แก้ลงมาเบิดอันนั้นเลย หรือ เอาลงเลยบ่หรือสิเอาใส่ไว้อีก
เหมือนจะใส่ย่นแล้วประมาณ
ใส่ไว้อีกกับเอาปลดเอาตะนกก็ได้
เอาถุงมาก็เอาดีกัน
นี่ครับ เบิ้งสายปีนของแท้เลยครับ ปรมาจารย์อายุ64 65ย่างแล้วครับ65บ่
หาเต็มแล้ว
65เต็มครับ
เอา
เบิ้งรถครับนี่
เมาเนี่ย
เอา เดี๋ยวได้ครับไปครับเอานกกันมันสิเอามีถุงบ่
ถุงรถถุง
เอาถุง เดี๋ยวใส่ถุงถิ่มลงมาเอา
เดี๋ยวไปกัน ยังไงกัน
เสียงไงแล้วนกตัวนี้ แถวนี้เป็นตัวที่ดีกว่า เอา
โอ้หามึงเลย
เดี๋ยวจึงมาเบิ่งลิงเบิ่งลายครับเดี๋ยวพูนเบิ่งวิธี ข้างพะเนียดแล้วก็มัดพร้อมครับ มัดปากกันไว้น้ำนี่เด้อ ดึงหูดเขารถ
โอ้ก็ตาดีแต่ประมาณ
โอ้ยเห็นมันบินไว้เข้ามาเนาะ
บ่อน
ไว้เข้ามาลันตับรถเนาะพะเนียดตียุ่งๆเห็นตัว นี่แหละครับสายปีน
นี่นะมัน
สายปีนสายปลานี่แหละของแท้เลยครับเบื้องต้นไม้ปีนขึ้นจากต้นนี่ประมาณ เมตร2 เมตร3 เมตรครับ ไปเลย ประมาณ3 เมตรครับนี่ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับนกตัวนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ้งลิงเบิ้งไลตัวแล้วๆครับ สนใจละทิม ผมจะทิมเบอร์โทรไปให้ ผมมาน้ำหลายเที่ยขั้นแม่นบักลิวเฟืองตัวอยู่นี่ดิเนี่ย เพราะว่าบ่ได้ยินเสียงมันขันนะครับได้ยินเสียงคูกับเสียงเรียกอย่างเดียวเสียงขันบ่ได้ยิน
เนี่ยเนาะ
เพราะว่าผมมาน้ำนกลิวเฟืองอยู่นี่ครับ นี่ผมจะเบิ่ง ที่ผมมาน้ำอยู่นี่ครับแถวนี้ มันสิขันอยู่หมุงนี่แหละครับนี่ขันจากนี่แหละไปลงไปหาทั้งใต้นี่ครับ นี่ตัวนึง เนี่ย เหียกอยู่นี่ มันมีนกริวเฟืองอยู่แถวนี้ครับ ริวแก้ม นี่ครับ ไทย เบิ่งคักๆเด้
ใส่ไปเลย
ผูกครับผูกพะเนียด สายป่าสายปีนครับเนี่ย อายุ65บอกว่าใส่ไม่สาวเพิ่นว่าบ่ถนัดว่าซั่น <laughs> บ่สู่ปีนว่าซั่นเพิ่นว่า
ใส่ว่าเป็น ใส่ว่าเป็นนี่ใส่งานอะไรเว้ย
อยากได้ก็อยากได้ไม่สาว ยาวซ้ำ2 เมตร3 เมตรนี่ครับ <laughs> เอาเกิน4 เมตรบ่เอาว่าซั่น <laughs> เอาครับ ขันขึ้นแป๊บเดียวครับนกตัวนี้ ตอนแรกยังบ่ทันขันขันโยนสองสามคำแล้วก็เซา เงียบไปแป๊บนึง แล้วมาขันโยนขึ้น บ่โดนครับ นกปลามาเหียกใส่กับแม่นเรียบร้อยนี่ผมใส่โกกิกตัวนี้พ่อนี่ เนี่ย
นี่
มันไว้ลงมาใส่น่ะ
นี่นะ
เนี่ยต้นเนี่ย
ย่างไปแล้วไว้ใช้ต้น
ตะกี้มันบ่ตะกี้มันซ้ำต้นนั้นล่ะตะกี้ เนี่ย โอ้ยนก แต่สมัยเว้าอยู่นี่ตั้งแต่สมัยบักโอ้มันเกิดไป
แต่กี่ใส่อยู่นี่
เดี๋ยว
มันขึ้นยาก
บักโอ้ก็จน24 25ปีแล้ว เอาครับเดี๋ยวไปเบิ่งลิงเบิ่งลายน้ำกันครับ คลิปมันสิยาว
โอ้ยแหลมแหลมแหลมเธอ
ปีกเหลี่ยม
แหลม เธอมันคือมุนอยู่โอ้ยมุนอยู่ไปเนาะอยากแหลมเนี่ยอยู่ข้าง
เหลี่ยมเนี่ยแต่ว่ามุนก็ไหล
คอได้กันนี่นะโอ้นกเสียงกลางตัวนี่
เบิ่งครับ
คือเสียงไง
หัว มี
โอ้ศพไงเว้ยเฮ้ย
เสียนสัวมีบ่ แต่แข็งง่ายๆครับพุ่น
กูเกี่ยวอยู่ นะ
นกกุกเดียวเสียง คู่นี่ เป็นคู่หนุนเนาะครับเสียงคู่เสียง อยู่ในคลิปอาจจะได้ยินเนี่ยโอ้ย เบิ่งค้ามพี่น้องจนจอดดัก พูดนะ
นี่บ่
ค้ามดำๆมัน
เหลืองมานี่
นี่ค้ามสีดำๆมันนี่นะนี่
โอ้นี่บ่
นี่ จนลงเอื้อมจอดกันเท่าใดแห่งดีเลย เบิ่งครับค้ามครับ ลามลงมาขาพี่ พี่นะ พี่นะครับโอ้ค้ามหลายอีหลีนกตัวนี้
พ่อมานี่บ่ ก็บ่ขัน ขันแหม่
นี่ครับ ต้นตัว สนับปีกกะที เนี่ยอยู่ครับถือว่าทีอยู่
อ้าวเพิ่นก็บ่ขันแล้ว
จังหวะเดี๋ยวฟังเบิ่งกันขั้นเงียบไปเลยนี่
แม่น
แม่น ครับจะเลยลายคอ ที่ตาสวดดีอยู่ครับ ถือว่างามครับ โอ้มักตะขามตะขามจอดดากนะครับขามหมดนะ เดี๋ยวสิ ตอนเดี๋ยวเอาลงมาแล้วสิเดี๋ยวสิเบิ่งลิงเบิ่งลายนกตัวครับ ใครสนใจ เดี๋ยวสิทิมเบอร์โทรไว้ให้ครับ นกตัวพอกึมเนาะครับ นี่ครับลายนกตัว ได้นกวางยานี่แหละครับเอาเข้ากรงไว้แล้ว นี่ครับ ยิงลายก็ได้
กลางคืน มันคือ ปีน
นี่ครับ
มันเห็นครับบ่ล่ะ
สนับปีกมัน
ประมาณ
จะมืดๆเนี่ยครับมัน
ทำ
เสียง มันจะค่ำเนี่ยแล้วเนาะครับช่วงนี้
เออได้ประมาณ
นี่ครับ ลวดลายสนับปีกที่ครับ นี่สนับปีกที่
เซียนนกตัวคนอยู่แล้วเซียน
โอ้ ลงคลิปลงไลฟ์ขายดิ
สนับปีกที่ครับ
ปิดกล้องแล้วมันบ่นี่มันบ่บันทึกไว้สัจเจ้าของมันมา
สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ บ่แม่นเป็น อาจารย์ต่อนกนี่ครับเป็นอาจารย์ฮอตเป่าแข้งเป่าขา ขาหักขาลันใบบัดครับขาเคียดขาเคีย นี่ครับกำลังสิเป่านี่ครับ
โอ้ยสิไปตัวนกเปิดไพ่ใส่นกคน คนเป่าบ่ได้ขายดิ นกคนนี้ถ้ามันนิ่งๆก็ได้ทายโดนตัว
เสียนนกเป่าขาให้เสียนไก่ครับ
พวกเจ็ดปีนี่เก่งได้ของเขาสิบอกเขา
แม่นบ่
ชุดออกมา32อัน23ตัวนี่
เอามาแต่ไส
สุพรรณเนี่ย
สุพรรณ เอามาแต่น้อยพุ่นบ่
บ่แล้วเอามาบางไงเป็นบ่าวแล้วตู้ก็ไม่เห็นอยู่
โอ้ย ใหญ่ย้านมันพิษอากาศเด้
ที่จะขายเนี่ย ไปตีตัวนึงไปตีบ่อนเสียตามน้ำเมื่อวานนี่วันเสาร์
บ่
ตีสมุนก็สองเที่ยล่ะ
บ่
เออเขาให้5,000บ่
ว่า บ่ทันขายอยู่
ไก่2 5เออ ซุมนั้นได้สู่ไก่นั้นได้สู่ไก่ก็มีมันบ่ได้จับขังให้
โอ้
มันขังทีละตัว
คันเอามาแต่ซุมรุ่นซ้ำกระทงนี่เฮาขึ้นมาแม่นจังเจอกันจังว่ามีพิษอากาศซ้ำน่ะ
โอ้ยมันเป็นน้ำใส่กล่อง
แม่นบ่
ถ้าใส่กล่องให้มันยังอยู่ตลอดนี่เป็นเบิดกับอากาศร้อนๆนึงเยาขึ้นมา มันจะพอ
มัน อันนี้เตี้ย
ว่าบักโตบ่ทัน
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์เป่า บ่แม่นว่าเว้า อันที่เว้ากันมาอยู่บ่แม่นเว้าเล่นๆนี่ครับนี่เพิ่น
อืม
เลี้ยงนกคือกันครับ ของแท้เพิ่นว่าสินติดเลียดแล้วครับซักดีๆพาดใส่พะเนียดรวดเพิ่นว่า หลังใดมัน
อย่าไปบอกมันนะ
ตบพาดว่าซั่น
อย่าไปบอกแต่มาอย่าไปบอก
ครับ
คนนี้เดียว
เออ
มันสิคอม
เจ้าขี้นี่บ่
ที่นี่แล้ว
ครับ เอาสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับ
บ่ได้นี่แล้ว บ่ได้เท่าบ่ดิ
นกตัวตัวนี้
บ่หรอกดิ
ว่า ยันได้บ่ล่ะ
ก็เอาเขาเดี๋ยวยันคือเขา
ได้เฉลยมื้อนี้แหละครับเฉลยก็ได้
อ่อน